สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะไปกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ เรามาเล่ากันก่อนว่าทำไมถึงก่อตั้งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันมาได้นะ ซึ่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ จัดตั้งเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดเป็นโดยฟื้นฟูมาจากเขาเขียว เขาเขียวที่แบบเสื่อมสภาพแล้วอะทุกคน แล้วเขาก็ได้ไปเอาสัตว์เนี่ยมาจากเขาเรียกอะไรนะสวนสัตว์ดุสิตใช่เขาไปเอาสัตว์มาจากสวนสัตว์ดุสิตแล้วก็มาปล่อยตามธรรมชาติให้มัน ได้แบบผสมพันธุ์แล้วก็ฟื้นฟู แล้วก็แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้จัดตั้งเป็นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ให้ท่านผู้ชมนะคะได้เข้าไปเที่ยวกันได้ตั้งแต่พศสองห้าสองหนึ่งเลยค่ะ ก็เรากำลังเดินทางไปนะคะทุกคนตอนนี้ ก็ยังไม่ถึงไหน <laughs> ชมหน้าคนขับของเราเองค่ะ โอเคเราที่สวนสัตว์นะคะ บ๊ายบาย
อันนี้คืออะไรคะ เขาให้ทำอะไรอ่ะ จริงเหรอ อ๋อ จ่ายเงินก่อน
จ่ายเงินจ่ายเงินค่าลองอ่านดูสิค่าขับรถไหม รถเอ่อรถยนต์แปดสิบบาท
อ๋อ โอเค ปึ๊บ
ต้องไอ้นี่ไหม
เรามาถึงแล้วนะคะ
ต้องแบบ ฝั่งไหนจะฝั่งฝั่งนี้ก็ได้ปะ
เว่นไม่ติด
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดใหม่สิคะ
หมายถึงว่าถ้าจะไปกิจกรรมก็คือเสียเพิ่มใช่ไหมคะ
อันนี้กิจกรรมอะไรคะ
มันมีอะไรบ้างคะ
รอบโชว์ใช่ไหมคะ รอบโชว์รอบเวลาจะอยู่ด้านหลัง
อ่า
เข้าชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อ่าสีสีเขียวคืออะไรนะคะ สีเขียวคือ
สีเขียวเนี่ยคือต้องไปนั่งรถกอล์ฟนั่งรถกอล์ฟไม่มีค่าบริการแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
รถกอล์ฟจะเริ่มต้น สองชั่วโมง ห้าร้อยห้าสิบ รถรางจะท่านละ สามสิบห้า บาท แล้วแต่ลูกค้าเลือก
รถรางคนละสามสิบห้าค่ะ
อ่าส่วนโซนนี้ก็คือไปได้จอดได้เลย
อืมไม่ถ้าเราไปโซนเนี้ยขับรถได้
โอเค อ่า โอเค
น้องคงขับรถได้เอง
อืม
ค่ะ โอเคค่ะ เอาไงก่อนพี่อัง อ๋อ มีขับรถไปเอง
เออ
เรา
ก็ก็มีจอยมันมีสองโซน โซนเนี้ยก็คือไปนั่งรถราง
อ่า อ่า
ส่วนโซนเนี้ยขับรถเข้าไปเองได้
ค่ะค่ะ
เออ ครับ
เรา เราจะยังไงก่อนดี ขับรถไปเลย
รถเลยอ่ะ ก็ไปโซนนี้
เรามี มันมีแผนที่บอกไหมพี่ว่ามีอะไรบ้าง หมายถึง
มีนี่ไง เนี่ย มีให้ดูนู่นนี่นั่นเนี่ยมีอยู่
อ๋อ โอเค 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 ไป ขับรถไปเองไหนๆก็นั่นละ ดีไหมพี่อัง
ได้
ได้ มา
หมูเด้งมันอยู่ตรงไหนอะไรเนี่ย
จริงเหรอ
เดี๋ยวนะ ไม่เดี๋ยวพอขับรถเสร็จแล้วใช่ไหมออกมา
เหรอ
ก็สามารถที่จะ ข้ามรถบัสผ่าน
อ่า
ก็ก็หมายถึงว่าพอขับตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมล่ะก็จะมาดูตรงเนี้ยก็ได้
อ่า อ๋อ เรามาจากตรงนี้ก็ได้
ก็นั่งรถเออ นั่งรถรางเอาคนละเท่าไหร่สามสิบห้าใช่ไหมเมื่อกี้
อ๋อ นี่นี่เขาก็จอดตรงนี้นะพี่อังนี่
อืม
เอาไง ไปเลยใช่ไหม
ไปเลย นี่ไง ลานจอดรถโซนสีชมพู
ไป ไปกัน
เห็นละลิบลิบนู่น
ตัวกินมดทุกคน
จอยเห็นไหม
ไหนอะคะ
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ว้าย
อ๋อนั่นเหรอ
มามี
นี่คือตัวกินมดนะฮะ
ตัวกินมด
เออมันกำลังหามดกินอยู่ไหมน่ะ
อาหารของน้องก็คือปลวกมดอะไรพวกนี้
นี่ไงมันหาของกินอยู่โอ้จมูกมันยาวมากเลยเตอร์
อืม
ไว้สูบมดไง
ปากมันอะดูดิดูดิ
เอาไว้สูบมดไง
อืม ไหนอะนี่ไงเห็น
นู่นนะ เห็นบอกว่ามีลิ้นที่ยาวมาก ทุกคนโคอาล่า น่าจะใช่นะโคอาล่า เฮ้ยหมีแดงใช่ไหม
เฮ้ยแพนด้าแดง
ใช่ไหมแพนด้าแดง
แพนด้าแดงอ๋อลิเตอร์ชอบนี่
นี่
อันนี้คืออะไรลิง
แพนด้าแดงนี่ค่าตัวแพงมากนะ เอา
อันนี้นะคะทุกคนเป็น ลิงค่ะมันคือลิงอะไรอ่ะลิงคาปูชินกาหม่อมดำลิงส่วนข้างๆคือ แพนด้าแดง หลับปุ๋ยเลยอ่ะ
นี่อะไรนะลิง
ลิงชินฮะ
โอ้ดูลิงตัวนี้สิจอย
แพนด้าแดงหลับปุ๋ยเลย อันนี้คืออะไร เมื่อกี้ที่ทางเข้ามามันเขียนว่าอะไรรู้ไหมมันเขียนว่าฮิปโปแคระแต่ว่าฮิปโปอยู่ไหน เขาบอกว่าเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยห้ามถ่ายแฟลชเด็ดขาด อันนี้คือ รัฟลิโม อยู่ไหนอะ แม่ตรงนี้มีตัวกินมดอีกตัว
ไหน
นี่
ไหน
นี่ตัวกินมดอีกตัวทุกคนเห็นไหม
อ้าวเฮ้ย
แปลว่ามันมีสองตัวนะสิ
มันตัวมันเป็นแบบนั้นเหรอ่
ใช
ไฮ
อันนี้ก็คือกรง รัฟลิเมอร์นะคะทุกคน นี่ให้ดูรัฟลิเมอร์ Hi รัฟลิเมอร์
ว้าว นี่
นี่ทุกคนนี่คือลีเมอร์หางแหวนนะไม่ใช่รัฟลิเมอร์แต่รัฟลิเมอร์อยู่ไหนอะ
แพนด้าแดงจะถือ
คือตรงเนี้ยมันว่างเปล่ามีแต่ตัวกินมดเนี่ย เรียกน้องอย่างนั้นน้องน่าสงสารเนาะน้องไม่ได้กินมดนะทุกคนกินมดนั่นแหละน่าสงสาร รัฟลิเมอร์อยู่ไหนอะ หรือว่ารวมตัวอยู่กับลีเมอร์หางแหวน โอเคไม่เป็นไร
ลูกมันกินไอ้นั่น
ว้ายเด็กโดนขัง <laughs> โดนขังมาทุกคน ทุกคนนี่คือฮิปโปแคะเป็นหมูมะนาวกับหมูตุ๋นหมูตุ๋นหนูนี่ชื่อคุ้นเหมือนครอบครัวใช่ไหมไม่รู้
แม่มาดูดิ แต่มันโตแล้วนะ
ตรงนี้มันไปได้ปะ
I don't know
เดี๋ยวเข้าไปมันร้อน เนี่ย
ไหนอะ ไหน
สองตัว
ไหนฮิปโปอะ อุ้ย น้องมะนาวน้องหมูตุ๋นเออหมูตุ๋นอะถูกแล้ว
เฮ้ยมันอยู่กับปลาคาร์ฟอะปิ่นโต
ใช่ฮะ
รู้สงสารปลาคาร์ฟอะ
ฮะ
อยู่กับขี้หรอ
อุ้ย
มันอาจจะกินกันก็ได้ก็ได้
อ๋อจริงๆอาหารธรรมชาติ
เอออาจจะอยู่ด้วยกันได้
แต่ว่าเป็นบ่อที่สะอาดอยู่นะ
ฮิปโปโปเตมัสแคระ
เป็นบ่อที่ค่อนข้างสะอาด
อันนี้แคระนะ
แล้วถ้าไม่แคะตัวน่าจะใหญ่นะ
ไหนปิ่นโตไหนหมูมะนาวอยู่ตรงไหน
น่าจะ
นี่ไง
หมูมะนาวน่าจะตัวเล็กตัวนั้น
น่าจะไปด้านขวาหรือด้านซ้ายก่อน
ส่วนหมูตุ๋นน่าจะตัวใหญ่
ไปทางไหน
ด้านซ้ายเป็นทางลงโลกใต้น้ำแต่ด้านขวามีอะไร
ไหนอะ หมูมะนาวหมูตุ๋น
ไปโลกใต้น้ำก่อนไหมล่ะ
อยากกินไหมล่ะ
สรุปน้องคือหมูหรือฮิปโป
คุยกับกันเยอะ
โอเค น้องคือหมูทุกคน
ระหว่างหมูมะนาวกับในหมูตุ๋น ตัวไหนเป็นหมูมะนาวตัวไหนเป็นหมูตุ๋น
มะนาวกับหมูตุ๋นเป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะทุกคน
อุ้ย
อืม
เขามีทะเบียนสมรสด้วยค่ะ
ใช่ เขามีทะเบียนสมรสด้วย
หนูคิดว่าตัวเล็กน่าจะเป็นมะนาว
นี่ไงนี่ไงกวางมันจีบกันอยู่เห็นปะ
อุ้ย
อุ้ย
จิกกรูจิกกรู
น่ารักอ่ะ เป็นถ่ายทะเบียนสมรสยังลูก
ถ่ายแล้วจ้า
โอ้ย
จิกกรูจิกกรูตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูกัน เป็นจะเป็นเหมือนเป็นกระจกนะ แล้วก็จะมีหน้าน้องหมูตุ๋นหมูมะนาวอยู่ แต่ว่าตอนนี้น้องไม่ว่ายน้ำมาสิ อุ้ย เรามาช่วงที่น้องกินแล้ว แล้วก็นอน
อ๋อ ตรงนี้ไงพี่อา
แต่น้ำโคตรขุ่นเลยอะ ไม่เห็นเลย
ว้าวนี่คือปลาอะไรเนาะมีป้ายบอกไหม
คือน้องอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่
นี่ไง น้องนอนอยู่ตรงนั้นนั่นเอง
เราอยู่
มีความสูงเกือบหนึ่งเมตร
มีลงอุโมงค์ด้วยนะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทำอะไรอยู่คะ ไหนดูดิฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีจ้า มาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ว้าย
ดูดิ
น่ากลัวจัง มาเร็ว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 
คิดว่ามีตัวเดียวด้วยซ้ำ
แอบแล้วแอบแล้ว
แอบแอบ
แอบแล้ว
เอ้ย เอ้ย
มีสองตัว
มันก็ตกใจคนเหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะ
ถ้ามาจากไหนอ่ะ
ครับ โชว์ใหญ่เลย
ขนมันไม่เปียกน้ำไม่เห็นเลย
เฮ้ย เหงาดิโดยทรงเนี่ย
สรุปแล้วนี่เป็นตัวอะไรกันแน่น้องคอปเตอร์
นาค
นาคเล็กเล็กนาค
อ๋อ
มีของเล่นด้วยมีลูกบอลอ่ะ
ทุกคนตอนนี้เรามาเจอเม่นยักษ์
น้องนี่มันจะสลัดขนใส่เราไหมสลัดพี่ระวังนะ
มันมาก็หลบแบบดิจิทัลดิจิทัล
เราไม่ได้ทำร้ายคุณนะอย่าสลัดนะ
คนแต่เสียงแต่กลิ่นมันโคตรสาบเลยอะ
นี่มันกินใบไม้อยู่ นู่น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 โอ้โห
เนาะ
แต่ถ้าสลัดป๊อปก็คือเราแย่เลยนะ
อันนี้คือแมปของทั้งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะทุกคนไปลิ้นพัน นี่เราตอนนี้อยู่ที่ ออสเตรเลียซู โซนไม่ใช่ซูโซน สัตว์ของออสเตรเลียทั้งหมดนะคะ ทุกคน ไปเปิดด้านหลังก่อนเปิดด้านหลัง ก็กด เลย
อ๋อด้านหลังเหรอ
ทุกคน ออสเตรเลียโซน พูดถึงออสเตรเลียนึกถึงสัตว์อะไรคะแม่
จิงโจ้
แน่นอนว่าต้องจิงโจ้
นี่เดี๋ยวเราจะไปดูจิงโจ้กันนะคะ
เพราะว่าที่เมืองออสเตรเลียเขาปล่อยจิงโจ้เดินได้นะทุกคนแบบเดินตามท้องถนนเลย
ร้อนค่ะร้อน ร้อน ร้อน
ร้อนเหมือนกัน เฮ้ยอันนี้คืออะไร
อันนี้คือทางเข้า
นกคาโซวารี
อยู่ตรงไหน
น่าจะเดินเข้าไปไหมหรือว่ามันอยู่ตรงนี้
ต้องอยู่ตรงนี้แน่เลยเขาบอกว่าทางเข้าคือตรงนี้ ทางเข้าคือตรงนี้เราต้องดึงเข้าไปนะพี่ห้ามเข้าเขาบอกห้ามเข้านี่นี่
ทางเข้าอยู่เนี่ย
ไปทางเข้าเอาดึงเลยครับคอปเตอร์ครึ่ง เดี๋ยวสักครู่รอก่อนลูกให้พี่เข้าก่อนครับ
คำซาฮัมมีดา
ขอบคุณครับ เราอยู่ในกรงค่ะ
เอ้ย เปิดไม่ได้อ๋อผัก
เราอยู่ในกรงค่ะ
ก็ดึงอยู่ตั้งนาน เฮ้ยอันนี้คือ
นี่เดี๋ยวเราจะไปดู
อันนี้คืออะไร
วอมเบกเหรอ
วอร์มแบทเบ็ด
ไหน
ไหน
ก็อยู่ไหนนู่นไงนอนอยู่
ไหนอ่ะ
นู่นข้างในนู่นนอนอยู่ไม่เห็น
ทุกคนเราก็ไม่เห็นเหมือนกัน
อืมไปไปกันต่อ
เฮ้ยเขาปล่อยนกไว้อย่างนี้เลย ทุกคนเอาทำไมโฟกัสหน้าแม่ล่ะโฟกัสหน้าฉัน ทุกคน เขาปล่อยนกไว้อย่างนี้เลยดูอยากให้ดู นี่ น่ารักมากแต่เราห้ามทำอะไรน้องนะคะ นกแก้ว เฮ้ยลูกแก้วลูกแก้วฉันเจอลูกแก้ว นกกระ ตรัวใหญ่งอกเหลืองคืออะไร โอ้ทุกคน อ๋อที่เขาปิดอย่างนี้เพราะว่ามันมีนกใช่ไหมเยอะๆกันนกหลุด
มีเต่าด้วยนะตรงนี้มีเต่าด้วย
อ๋อแปลว่าอยู่ที่ไหนสักที่
นี่ไงเต่าอยู่ตรงนี้ลูก
อันยังอุ้ยทำไม
นี่เต่าเต่า
จมูกยาวกว่าเต่าตัวที่แล้วอีก
อืม
ไฮ
แทนหน้าตัวเองมั้งดิ
แพ้แล้ว นกที่เราเจอเมื่อกี้นะคะทุกคนคือนกพิราบหงอนวิกตอเรีย Victoria's Secret ป่ะเนี่ย มันคือพิราบที่หรูที่สุดละ
นกพิราบงอนวิกตอเรียเหรอ อืม
ไปเดินวิตเตอเรียกันไหม
ดูชื่อสักก่อน
ชื่อโคตรเลิศ
ดูครับ
ขอบคุณค่ะ
เราคนออกเลยไหม อุ้ยดูหน้าจิงโจ้ดิ
โคตรน่ากลัวเลย
โอ้ยนี่มัน โคโคได โคโคไดยักษ์ อันยองโคโคได เฮ้ยตัวจริงมะเนี่ย ไอตัวจริงมะเนี่ย ตัวจริงมะเนี่ย
ตัวจริงดิ
ทุกคนมันไม่เหมือนตัวจริงแหละ แล้วน้องเนี่ย
อ้าปาก
เราไม่รู้ว่าตัวจริงไหมน้องเนี่ย
แล้วน้ำหายไปไหนหมดใครบอก
น้องเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เขาทำความสะอาดต่อ
ตัวปลอมปะ
ตัวจริง
สตาร์ทอะ
เข้ามาแล้วคิดเหมือนกันเลย
เรามาดูกันน้องอยู่ตรงไหน น้องอยู่ไหนไม่เห็นเลยอะ ปิ่นโตน้องอยู่ไหนอะลูก อ๋อ อืมยังร้อนอยู่เหรอเธอ เอาหลับ โอ้โหหลับนะเรา
ทุกคนอันนี้มันก็คือ วอลลาบี วอลลาบีแล้ววอลลาบี วอลลาบี คืออะไร สรุปมันคือจิงโจ้หรือวอลลาบีฮะ
อ้าววอลลาบี้เหรอ
<laughs> คืออะไรสรุปคืออะไร
ตัวไร
มาที่นี่เราทำให้เราสงสัยว่ามันคืออ๋อไม่อันนั้นอาจจะเป็นจิงโจ้วอลลาบีอยู่นี่เปล่าหรือมันคือตัวเดียวกัน
นั่นไงมันนอนอยู่อะ
จิงโจ้แดงแล้วนั่นคืออะไรวอลลาบีคืออะไร
I don't know
อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็
อันนี้ขนมาจากไอ้นั่นเลยปะออสเตรเลียเลยปะ
เออต้องดูกล้ามขาเลยจิ๋วแจ๋ว
จิงโจ้แดงกับอะไรนะ จิ๋วแจ๋ว I am จิ๋วแจ๋ว
อยู่ที่นี่ไม่ค่อยได้แบบ วิ่งแน่เลยไม่มีกล้ามเลยอะไม่เหมือนที่เราดูเลยอะ
เออมันซึมจัง
เวลานมันเล็กไปหรือเปล่า
ไม่นะข้างหลังนั่นก็ลามมันนะ
นู่นนู่นอุ๊ยนั่นไงจิ๋วแจ๋วมากตัวเล็กสองตัวน่ะ
จิงโจ้แดง
ทุกคนเห็นไหมตัวเล็กสองตัวน่ะน่าจะจิ๋วแจ๋ว
ปิ่นอย่าลืมถ่ายป้ายด้วยนะลูก
ใช่ตอนแรกป้ายนั้นบอกเขียนว่า
นี่
วาลาบี
นี่นี่นี่ถ่ายถ่ายไว้ก่อน
วาลาบีนะทุกคน
ไม่ถ่ายแบบแนวแนวนั่น
อันนี้ก็คือจิงจิ๋วแจ๋ว
ไหนล่ะนี่เหรอจิงโจ้
ไม่แล้วจิ๋วแจ๋วคือตัวไหนล่ะ
ชื่อเขาไหม
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันส่วนไหนไม่รู้ทุกคนนี่นี่นี่อย่าให้เห็น
น้องฟลามิงโก้
อันนี้คือฟลามิงโก้กำลังกางปีกอย่างสวยงามโชว์โชว์เห็นไหมโชว์โชว์ โชว์ฟลามิงโก้เวลาฟลามิงโก้เจอลมอ่ะน้องจะชอบกางปีกอย่างนี้แปลว่ามันแบบเย็นเลยเห็นไหม ไหนตัวมาทำไมฟลามิงโก้ไม่ใช่สีชมพูคะ
นี่ไงหางมันเป็นสีชมพู
ผิดหวัง ไอ เอ็น จี หรือเปล่า
เฮ้ยมีข้างล่างด้วยลูกปิ่น
ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันเป็นน้ำเค็มหรือน้ำจืดนะ เพราะว่าแบบกลิ่นเค็ม กลิ่นมันเค็มอ่ะ
กลิ่นมันเค็มมันน่าจะเป็นหนองน้ำอยู่ปะ
เออ น่าจะเป็นหนอง อุ้ยเสียง
มันเรียกหาคู่ป่ะ
คนได้เสียงไหมไม่เคยได้ยินเสียงนกฟลามิงโก เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้เนาะ ถ้าแบบอยู่ๆเจอนกฟลามิงโกแบบซุ่มยิง ซุ่มโจมตีทำไงล่ะ
เยอะมาก
ไปการเที่ยวที่แบบก็ต้อง
ชมธรรมชาติ
มาดู ทุกคนทุกคนเห็นสีๆตรงนี้ปะ อันนี้คือขี้นกฟลามิงโก
อ่า
ขี้โคตรเยอะ ดู ขี้โคตรเยอะ
อืม
เล่นน้ำเล่นน้ำ
มาปิดไหมถ่ายรูปให้ไหม เอาแล้วหันมา
นี่เสียงเสียงธรรมชาติเลย
เสียงตัวอะไร
เฮ้ยเราเปิดแล้วเราก็ชมอย่างเงี้ยนะ แล้วไอร้อนกับเขาอะไร
เกี่ยวงานแล้วก็ฝนตกก็ลำบาก
สร้างให้โชว์ได้ไหม เฮ้ยอะไรเนี่ยมันคือตัวอะไร เสือนี่คือเสือ
เหรอ
เนี่ยฝั่งเนี้ยคือเสือแม่
อืม
เสือหมดเลยเนี่ย เสือหมดเลย Tiger Play เนี่ย
ดูไหม
ไปดูไหมล่ะ
ก็ไหนนะพี่อัง
แล้วจอดตรงไหนอะ
อังอยากดูกันที่เลย เดี๋ยวไม่ทัน
เสือทุกคน
สิงโตอยากดูเสือเหรอเดี๋ยวแม่บนให้อีกรอบนึง
โห ไกลเลยนะ
ไปดอกสิงโตไว้ในกรงเสือเลย
ว้าย
ไปดับสิงโตไว้ในกรงเสือเลย
<laughs> มีศูนย์อาหารด้วยตรงนี้
อ๋อนี่ไงตรงเนี้ยเดี๋ยวนี้เป็นเสือหมดป่ะ อ๋อ ก็มีแมปที่ไม่มีประโยชน์
อุ้ย
เอ้า แล้วต้องไปทางไหนอีกอ่ะ
ตามสีแดงไปเลย
จริงเหรอ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกกรงเสือเป็นเลย
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ทางออกเปล่า
โอ้
อุ้ยสิงโต
สิงโต ดูไหมอยากดูอ่ะมันก็จอดตรงนี้ซ้ายซ้าย
แดว ปิดประตู
ซ้ายจอดได้ใช่ไหม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กรงสิงโตขาวนะทุกคน
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อมอมครับ
มอมอ่า
มอมแมมเมฆไม้ครับนี่พี่น้อง
ไป ไปทางนู้นเหรอคะ นี่ เราเดี๋ยวเราไปเดินที่ โชว์นกเพนกวินกันเลยค่ะ 안녕 안녕하세요 ไกลมาก มาแล้ว เฮ้ย โอ้ย มันน่ารักมาก
มาแล้วนะครับ นี่คือโฉมหน้าหน้าตานะครับของเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบลต์ของเรานะครับลักษณะหน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้นะครับ เพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบลต์เป็นหนึ่งในสิบเจ็ดชนิดนะครับของเพนกวินขั้วโลกของเรานะครับแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์ก็มีถิ่นอาศัย
อุ้ยไอตัวช้านี่หว่า
โอ้
แตกต่าง
เอ้ย
ยช้าแล้วมาเดินนำหน้า
กันนะครับ ส่วนใหญ่เพนกวินที่อยู่ในเขตหนาวเย็นนะครับ
<laughs>
จะมีเป็นบางชนิดที่สามารถอยู่ในเขตร้อนได้อย่างเช่นเจ้าแพนด้าเพนกวินเป็นต้นนะครับ
ช้าตัวเดียวเลย
เพนกวินฮัมโบลต์สามารถอยู่ในอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาได้นะครับ อากาศบ้านเราแบบนี้นะครับน้องสามารถที่จะปรับตัวอยู่ได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่า
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย อ้าว
น้องจะเป็นอะไรไหมร้อนหรือเปล่านะครับเป็นพ่อพ่อแม่พันธุ์ของเขาเนี่ยไข่นั่นเองนะครับก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดนะครับ สำหรับท่านใดสนใจอยากป้อนอาหารเชิญนะครับ วิธีการป้อนอาหารคือคีบส่วนหางหย่อนส่วนหัวนะครับ
เชิญนะครับป้อนอาหารเสร็จแล้วมาออกทางด้านขวามือนะครับ เดินมาทางด้านขวามือนะครับ ด้านหลังจะได้เข้าได้นะครับ นะครับขยับมาขวามือนะครับขยับขวามือเรื่อยๆนะครับด้านหลังจะได้เดินได้นะครับ ถ้าใดที่ยังป้อนไม่เสร็จชิดหน้ากระจกนะครับ ถ้าใดที่ยังป้อนไม่เสร็จชิดหน้ากระจกนะครับ ขยับเดินมาขวามือจ้ะขยับเดินมาขวามือนะครับ คีบส่วนหางหย่อนส่วนหัวลงไปนะครับ
ว้าวมองมามีครับ มองมามีมามีอยู่ไหน โอเค โอเค
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ กะปิปลาร้า
โอเค
กะปิปลาร้านะคะหรือว่าคาปิปาร่านั่นเอง
คาปิ บาร่า
คาปิบาร่าคาปิบาคาราบีคาราบีคาราบี
โอ้ น้องเล่นน้ำอยู่ค่ะ อือหือน่าจะร้อนมากเลยนะน้องอ่ะ
ออกเสียงเป็น วาราบีไม่ใช่น้องคือคาปิบาร่า
อืม ว้าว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 
น่าจะ very hot มากๆเลย
คอปเตอร์กำลังจะซื้อ
ก็คือทำเรื่องอ่ะเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนี้
ฮัลโหลทำอะไรอยู่ลูกทำอะไรอยู่ ร้อนเหรอ โอเคเดี๋ยวไปหาตัวนู้นก็แล้วกันนะ
จะไปหาแม่หมูเด้งแล้วทุกคนใช่หรือเปล่าแม่มะลิ
ไปหาแม่มารีเหรอ
ใช่เราจะไปหาแม่มะลิกัน
อือฮึ
เป็นแม่มะลิรู้สึกว่าจะเป็นฮิปโปแคะเพราะว่าหมูเด้งก็เป็นฮิปโปแคะเหมือนกัน
นี่ไงข้างในอ่ะเขามีอ่าโปรชัวบอกอยู่ นั่นไงสวัสดีค่ะฉันชื่อมารีผิวคล้ำใจดีมีไฝด้วยนะคะ อ้าม วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันเอ้ยเธอคือใคร เธอคือใคร
อยากเห็นไฝอ่ะ
ไหนเธอมีไฝจริงหรอ มาปิ่นโตคุยกับแม่มารีหน่อย ระวังหล่นนะลูก
มี มีไฝจริงปะเนี่ย เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ แม่มะเละ เตอร์ <laughs> ไม่น่านะ เขาเขาแยกหมูเด้งกับแม่มะลิออกแล้ว
ตัวโคตรใหญ่
ขนาดแคะนะเนี่ย
อันนี้อันนี้ฮิปโปแคระเหรอทำไมตัวใหญ่จังเลยจ๊ะ
อันนี้แค่แคะนะเนี่ย ถ้าโปเตมัสล่ะ
ตัวใหญ่ขนาดไหนเนาะ
ใช่
ใช่เหรออันนี้แคระเหรอปิ่น
หนูหนูว่ามันก็แคะอยู่นะแต่หนูดูในสารคดีแบบแม่เขาจะตัวเล็กกว่านี้ ใช่ไหมหรือว่ามันเป็นมุมกล้อง
มาดูอีตัวนี้ดิเนี่ยตัวที่อยู่ตรงเนี้ยตัวเป้งเลยเนี่ยเห็นปะ เนี่ย มาคือมาเลยอ่ะ
โอ้ แม่แม่ อุ้ยมันอ้าปาก
ทำไมฟันเป็นอย่างนั้นนะลูก
เหมือนจะกินนะ
เออทำไมฟันเป็นอย่างนั้น
อ๋อแปลว่าเหมือนเหมือนที่เขาเอาแตงโมมาโยนให้
หิวเหรอ
แม่มันผิดหวังอ่ะ แม่ไม่มีอาหารให้มันผิดหวัง
โอ้ยจะกินอาหารเหรอลูก เอาปากใหม่
ทุกคนตรงนี้จะเป็นโซนของฮิปโปโปเตมัสนะจะมีน้ำหนักราวๆพันสองถึงพันห้าเลยนะไม่รู้ว่าไม่แน่ใจอยู่ประมาณนี้แหละ โอ้ หมวกจะปิว นี่เหรอหมูเด้งเหรอ
หมูเด้ง
นี่ข้อหมูเด้งเหรอ ไม่เห็นเลย ตัวโคตรใหญ่ตัวใหญ่มาก
หมูเด้งตัวไหน ไม่เด้งแล้วเหรอ
ทุกคนถ้าฮิปโปอื้ออะเราต้องรีบวิ่งออกมา มีแรงทำลายล้างสูง
หมูเด้งหมูเด้งวันนี้พาหลานมาดูหมูเด้งนะคะ ตอนนี้ตัวหมูเด้งกินเยอะมากจะเท่าแม่อยู่แล้วเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมจะเท่าแม่แล้ว น้องหมูเด้ง กินเยอะนะเราอ่ะ กินเยอะนะเราอ่ะ กินเยอะนะกินเกินไปแล้วนะเราอ่ะ นะคะ ใช่เขาบอกว่าตัวนี้คือแม่มะลิ ตัวนี้คือ นี่ตัวนี้คือแม่มะลินะคะ นี่แม่มะลิบ๊ายบาย ฮัลโหลแม่ปิ่นโต แม่มะลิเด้ง
ทุกคนตอนนี้เราเจอยีราฟนี่เราให้ทุกคนดู
กินหญ้า กินต้นไม้กินใบไม้
ไปแล้ว
อุ้ยเสียงอะไรอะ
ไปหาเพื่อน
เสียงช้างไหม เขาบอกว่ามีการแสดงช้าง
โอ้ยีราฟ
สล็อต เอ้าเรามาเจอจะมาเจอเพื่อนปิ่นแล้วนะคะ ชื่อว่าน้องสล็อตจ้า
เพื่อนหนูหมดเลยมั้ง
<laughs> ทาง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 สวนนะคะ
นี่ไงสล็อตมันอยู่นี่จอย
ไหน มันจะทำอะไรเชื่องช้าใช่ไหมเฮ้ย
พี่เห็นช้างเหมือนในการ์ตูนเลย
ไหนอะปิ่น
นั้นไงก็อยู่นะ
อันนี้คือขามันเหรอ
ใช่ ขามันจะยาวแบบ
มันมีกี่ตัว
อันนี้คือเพื่อนปิ่นนะคะ น้องสล็อตค่ะ
เพื่อนหนูทุกตัวเลยมั้ง
เฮ้ยอ้าวปิ่นเอาถือหน่อย ถือคุยกับน้องหน่อย
คุยละ ไม่มีอะไรคุยเลยทุกคน เพราะว่าน้องช้าอย่าน้องตอบเราช้าเกิน อันนี้คืออะไรหาท่าที่นอนที่สบายที่สุด
ไม่เห็นหน้ามันเลยอะปิ่น
โอ้
หนูออกมาได้แล้วลูก
ฝนตกแดดออก
เมื่อกี้เห็นอยู่ดีๆเลย
สล็อตเป็นสัตว์ที่เมื่อถึงฤดูหาคู่จะเปล่งเสียงกรีดร้องน่ากลัว ดังไกลเจ็ดร้อยเมตร หมุนหัวได้สองร้อยเจ็ดสิบองศา ถูก คืออาทิตย์ละครั้ง
เออ เอออาทิตย์ละครั้ง
ว่า
อาทิตย์ละครั้ง
เมื่อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันปีที่แล้วมันตัวเท่าช้าง
หู
แล้วดูตอนนี้เนี่ยตัวเล็กลงเยอะเลย
คืออะไรอ่ะ มีช่องท้องที่กินพื้นที่สามยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว
ไม่เห็นค่ะ
ปิ่นมันเลื้อยออกมาแล้วปิ่น
ตัวอะไรคะ
ดูนู่น
งูเหรอ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ตกใจคิดว่างูเลื้อยอ่ะ
เลื้อยออกมาแล้วหนู สล็อตนั่นไงมันออกมาแล้วน่ะมันออกมาจากบ้านแล้วน่ะ
โอ้ยมันจะทำอะไรช้ามากเลยนะ
นั่นน่ะเห็นปะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้เกิดเหตุการณ์ฝนตกนะคะฝนฟ้าคะนองค่ะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะปิดคลิปแล้วโอเคก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่อง Krujoy Channel ด้วยนะคะ คนนี้นะคะ คนนี้ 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 โอเค บ๊ายบาย